พอดีบ้านพี่รวย รวยจ้าดๆขอ99ก่อนขอ99 ก่อน99สาธุ
อืม อืม
99 99สวัสดีครับผมกายแคสเกมกายแคสเกมเฮียกูชื่อกาย
โอเค
TH82 ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Metal Slug 5กับพี่เบล
ครับครับผม
เฮ้ย
เออเออ
กูเนี่ย อันนี้
กูนี่แหละไอ้สัส
เป็นในภาคที่ประมาณว่าถือว่าเป็นภาคที่6ในช่องเราที่ได้เล่นนะฮะเรียงลำดับตามเนื้อเรื่องนะจ๊ะกูไม่เรียงตามภาคกูอินดี้ไอ้เหี้ยไป
ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่คือเกม Metal Gear Solid 5
Metal Slug ไอ้ห่า
อ่ะเหรอ
ทหารจิ๋วว่ายูโน
เอาทหารเจียว
โอเค ซึ่งตอนนี้เรามีตัวละคร4ตัวให้เลือกมาโคไอริทามะฟิโอจะเลือกอะไรเบล
ครับ
มาโค
ไปแล้ว
โอเคกูเป็นทามะให้ก็ได้
ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ
รอด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะด่านพวกนี้เบล มันไม่ได้เรียงตามไอ้นี่นะเว้ยไม่ได้เรียงตามด่าน1 2 3นะเว้ยเขาเชื่อกันว่าด่านมันมาจากด่านมันประมาณ1อะไรวะ3
อ่ะ
1 1 3 5ประมาณเอ้ย1 3 4มั้งเพราะว่ามันจะเป็นการตามล่าองค์กรหนึ่งที่ชื่อว่าองค์กรเพอร์ติอัสเชื่อชื่อมันอ่านยากมันเป็นองค์กรหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของพลังพระเจ้าอะไรพวกนี้
อ่ะ
ซึ่งด่านนี้คือเหมือนว่าเราได้รับข้อมูลว่า
อ่ะ
ฐานพวกมันอ่ะมีฐานลับของพวกมันอยู่เว้ย
อือหือ
นึงมันเป็นกลุ่มก่อการร้ายชนิดหนึ่งไง พอดีพลังแม่งเยอะจัดไอ้เหี้ย
ไว้เป่าคาบไว้
น้อง <laughs> เขาเรียกว่ากระเป๋า
อ่ะ
ไอทรัพยากร กลางสงครามไอ้เหี้ย เชื่อกันว่าที่นี่น่าจะอยู่แถวแอฟริกามั้งไม่แอฟริกาก็ ด่านมันเหมือนว่าเป็น Corner of Fire อะไรสักอย่าง เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่าง อุ้ยอุ้ยไอ้ตะกี้นี้เราต้องใช้ไอ้เหี้ย ไม่นะเบลเราจะลงไปยังไงอะ
เอาเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ อึ๊บโอ้ยเหี้ย เราต้องกดกระโดดยิงไว้เบลอึ๊บอึ๊บอึ๊บอย่างงี้อย่างงี้ กดลงยิงงี้ถ้ากดลงค้างไว้อะแล้วยิงเลยมันจะเป็นการสไลด์เลย ใช่ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมภาคจริงถึงทำไม่ได้ เอ้หรือทำได้วะ โอ้
ทำ ทำมันโง่
ระวัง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  missile
อ้าว
นี่ไงล่ะ
ไม่เป็นไรฉัน infinite ฉัน
โอเค
infinity
ได้เพราะว่าจริงๆเราต้องไปสำรวจ ไอเขาเรียกว่าสุสานร้างอะไรพวกเนี้ยเพื่อตามหาฐานลับของไอพวก ไอเนี่ยไอชื่ออะไรวะไอพวก Proteus Army องค์กรของพวกมันอ่ะ มันมักจะอยู่ตามซากปรักหักพังอะไรพวกนี้ ไม่นะพี่เบล พี่เบล เฮ้ยระวัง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 
ครับมาแล้ว
ก้มก้มก้ม
ไหน
เย่ เกิดด้วยหัวขาดแล้วไปว้าวว้า นี่จะได้พวกชาวพื้นเมือง ไอชอบชาวพื้นเมืองเนี้ยเชื่อกันว่าไอ้นี่เชื่อกันว่าเป็นพวกแรกๆที่ได้นี่มาได้พลังจากพระเจ้า ยังไงก็ยังไม่มีใครรู้นะ
ไม่รู้
ใช่
ไม่รู้เดี๋ยวกูเด็ก
คือก่อนที่มัน เป็นช่วงก่อนที่ไอ้พวกนี้มันจะตั้งองค์กรด้วยซ้ำมั้ง
กูเดินมาเล่นกูยังไม่รู้ที่อะไรเลย
เดี๋ยวโอเคเฮ้ยเฮีย เฮ้ยมาแล้ว ไอ้ดุมเอานี่มา เอ้ยไปข้างล่างไปข้างล่างไปข้างล่าง โอ้ยเฮีย เราด้วย ไปหมูเฮา ไอ้ตัวนี้มันจะพ่นน้ำออกมาร้อนมากทำให้เราไปติดไฟได้ ไอเนี่ยเบล มันคือMetal Slug รุ่นใหม่ที่ทางเราอะสร้างขึ้นมาเว้ยแล้วคราวนี้ถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนขโมยฐานข้อมูลของเราไปเว้ยฐานข้อมูลการผลิตMetal Slug รุ่นเนี้ยรุ่นใหม่ตัวเนี้ย แล้วลงไปถึง Metal Slug รุ่นปกติแล้วก็พวกฐานข้อมูลอาวุธของพวกเราที่เราใช้กันอะ แล้วก็พวกฐานอาวุธของพวกฟอลคอนด้วยเอาง่ายคือพวกเราโดนขโมยข้อมูลเว้ยแต่ก็ยังเป็นที่ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้พวกนั้นนะว่าใครขโมยพวกนี้มา มันไงเท่ปะ จริงๆมันไม่เป็นหุ่นยนต์อย่างนี้นะเลย
ก็
เฟียวไอ้สัตว์
เฉยๆป่ะ
เฮ้ยเฟียวออก
ผมกูเท่เยอะเลย
มึงลองกดลงค้างดิ เห็นปะ มันจะเป็นรถถังให้มึงได้ด้วย อันนี้รถถังได้ไปไหนดีซ้ายขวา ทางไหนดี
เดี๋ยวดิ
เดินทางไหน ทางไหนซ้ายขวา ซ้าย
อ๋อไปไม่ได้
ซ้ายขวา
ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายก่อนซ้ายก่อน
โอเคซ้ายเราจะเจอกับ mini boss ที่ชื่อ ว่า บอสมันชื่อว่าอะไรนะบอสมันชื่อว่าแบ็คฮาว อะไรว่าแบ็ค ฮาวหรอมั้งน่าใช่แบ็คฮาว เป็นรถถังที่มาจากข้อมูลฐานข้อมูลของพวกเรา เห็นปะ รถถังมันจะคล้ายๆของพวกเราเลย ระวังเบล เดี๋ยวจะพังไอ้เหี้ย พัง เฮ้ยว้าเหี้ย ไม่แปลกอะที่รถถังมันจะค่อนข้าง แข็งแรงหน่อยเพราะว่า มันมาจากฐานข้อมูลของพวกเราไง เชื่อไปแล้วเบล ระวังเลเซอร์ มันก็พังแล้วมันก็พังแล้วโอ้ยิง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 
เออ กูอ้อมหลังแม่งเลย
ปาระเบิดไปปาระเบิดปาระเบิด ไอ้เชี่ย
อ้าว
เออ เชี่ย เฮ้ยเหี้ย
ปาเบิดกันแล้ววะ
ปาระเบิดไปเลย
อือ
นั่นแหละไอ้เหี้ย สวยมานี่เบล
อือ
ต่อไปก็คือ ส่วนลึกของที่นี่ โอ้ถ้าแกไปทางด้านขวามันจะไปเจอบอสเลย
อ๋อนี่คือแวะแวะแวะ
ใช่ มันแวะกินข้าว โอเค ไป ไม่ ยิงไม่โอเค นี่คุมมาเสร็จละ แมทัลเลีย
นี่ไง
ก็คือรถถังหนึ่งในรถถังที่พวกมันเอาข้อมูลพวกเราไปอะเบล ข้อมูลการสร้างไอ้นี่ Metal Slug Metal Slug นี่มันเป็นชื่อนี่นะชื่อรถถังนะเบล เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ละอยู่ใกล้ก็ไม่ได้ด้วย
โอเค ใช่อยู่ใกล้จัดไม่ได้ระเบิดย้ำไม่
อ้าว ไอ้ ถูกต้อง
rocket launcher ระวัง
เอ้า เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ยมันหื่ยมันหื่ยมันหื่ย
อย่าฮือใส่กูอย่าฮือใส่กูอย่าฮือใส่กู
เฮ้ย
กู
หื่ยหื่ยหื่ย
ฉันยังเอาปืนได้อยู่
ไอ้ที่ปนปืนกู ตายไซสัตว์พังซะพัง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  โอเค เดี๋ยวยิงมันเบล
เอ้า
ไม่นะ
กูจะไปยิงนะจะไปยิงนะโอ้ย
นี่มันตัวผ่าน
โอ้ย
ตัวผ่านไอ้นี่เนี่ยตังเอื้อตาย ไม่แย่งปืนไม่
อือ เอ้ยขอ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 
อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้
ขอขอ
จบด่านแล้ว
ขอ โอย
เกนิตรันตเชอ
ได้เกรดเธอ
ใช่
กินน้ำแป๊บนะ
ได้ไม่อนุญาตครับ อันนี้แหละคือฉากที่ว่า พวกโพธิยัสอะได้พลังมาจากไหนกันเว้ย อันนี้คือเป็นชาวพื้นเมืองที่ได้เจอกับ ไอ้หน้ากากส้นตีนอะไรสักอย่าง พอมัน
หน้ากาก หน้ากากศิลา
ใช่มันก็กลายเป็นแวมไพร์เมื่อไหร่เฮียไม่ใช่ ไอ้หน้ากากเวนเนี่ยมันทำให้ตัวของไอ้พวกนี้มันได้พลังจากพระเจ้า